สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลนะครับอยู่ในงานเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับเป็นงานเเกี่ยวกับด้านการเกษตรประจำปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับวันนี้หนึ่งหกแปดเทวกุลเราก็มีบริษัทที่เข้ามาร่วมจัดบูธกับเราที่อยู่ในงานก็จะมีมารุยาม่าฮุสวาน่าแล้วก็ซีฟานะครับตัวที่เราเอามาโชว์วันนี้ก็จะเป็นรถพ่นยานะครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณบอยนะครับเป็นฝ่ายขายของบริษัทมารุยาม่าคุณบอยสวัสดีครับสวัสดีครับครับคุณบอยรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับที่เอามาชม่
อาตัวนี้
โชว์วันนี้
ครับผมตัวนี้เป็นอ่า บี เอส เอ นะครับ อ่าห้าร้อยครับห้าร้อยลิตรนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
ครับแล้วมันมีอะไรเทคโนโลยีอะไรที่อยากจะโชว์กับท่านเกษตรกรให้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเทคโนโลยีของมารุยาม่าตัวนี้บ้างครับ
อ๋อครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรถพ่นยานะครับ อ่าเหมาะในงานพืชไร่นะครับจำพวกอ่าเป็นยกตัวอย่างเช่นประมาณบ้านเราก็เป็นข้าวนะครับ
นาข้าว
อ่าต้นหอมใช่ครับ
สับปะรด
ใช่ครับสับปะรด
ไร่อ้อย
ไร่อ้อยใช่ครับประมาณนี้
อ่าครับครับครับ
นะครับงานพวกผัก
อ่าฮะอ่าฮะ
งาน สวนผักอย่างเงี้ยครับผม
ร้อยนะครับถังความจุรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับคุณคุณบอย
อ่า ถังบรรจุน้ำยานะครับห้าร้อยลิตรครับผมจำนวนห้าร้อยลิตรนะของทางมารุยาม่านะครับจะมีไซส์
ครับ
ที่เอามาโชว์วันนี้นะครับก็จะเป็นห้าร้อยลิตรก็จะมีหกร้อยลิตรแล้วก็ตัวพันลิตรแล้วก็พันห้าร้อยลิตรครับผม
อืมครับครับครับ
มีหลาย
ตัวนี้เป็นโฟวิน
หลายไซส์หลายขนาด ใช่ครับผมเป็น โฟร์ wheel ครับ
เอ่อ
แล้วก็จะเลี้ยวสี่ด้วยนะครับในการมุมเลี้ยวจะแคบ
เอ่อ
แคบกว่าเครื่องที่นี้ในบ้านเรา
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวส่วนตัวผมกับคุณบอยเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปรีวิวเอ้ยโทษทีจะเอาไป
demo ครับ
demo ในในแปลงของเกษตรกรจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับรายละเอียดตัวนี้นะครับในงานนี้เราก็เอามาโชว์กันแล้วเลื่อนมาด้านนี้เลื่อนมาด้านนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องกำจัดวัชพืชในนาดำนะครับเครื่องกำจัดวัชพืชในนาดำตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ลูกค้าถามผมมาเยอะมากเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำรีวิวกันรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับคุณบอย
ครับผม ใช่ครับ เอ็ม เค ซี ครับ
เอ็ม เค ซี นะฮะ
เอ็ม เค ซี
ใช้เครื่องบล็อก
สามหนึ่งขีดห้าครับ
บล็อกกี่ซีซีฮะ
ตัวนี้สี่สองซีซีครับ
สี่สิบสองซีซีอ๋อครับครับครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วคราวนี้เราขยับมาดูขยับตัวด้านล่างนี้ที่วางด้านล่างนี้ก็จะเป็นเลื่อยแต่งแต่งกิ่งสูง
ใช่
อ่าตัดแต่งกิ่งสูงนะครับตัดแต่งกิ่งสูงนะครับเราก็มาโชว์ในงานเกษตรกำแพงแสนกัน
ครับผม
นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลูกค้ามาถ่ายรูปเยอะมากก็จะเป็นมารุยาม่า
ครับผม
รุ่นรุ่นอะไรนะครับคุณบอยเป็นรถตัดหญ้า
เอ็มจี เอ เก้าเจ็ดศูนย์ บี ครับ
M อะไรนะ
เอ็ม จี เอ เก้าเจ็ดศูนย์บี
เอ่อ
ครับ
เอ็ม ซี เอ เก้าเจ็ดศูนย์ บี
ครับผม
นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมกับคุณบอยจะมาทำรีวิวกันให้อีกทีหนึ่งนะครับครับก็จะมีสินค้าหลากหลายนะครับเดี๋ยวตามมาชมด้านนี้ได้นะฮะอ่าตัวนี้ก็คือยังไงครับคุณบอยลองช่วยอธิบาย
อ่าตัวนี้เป็นปั๊มสามสูบนะครับของทางมารุยาม่านะครับผม
ครับ ครับ
ตัวนี้นำเข้า จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อือฮึ
นะครับ
เอ่อ
ส่วนตัวนี้จะเป็นปั๊มสามสูบนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม เอส สามหนึ่งห้า เป็นรุ่นที่เล็กที่สุดนะครับของทางมุริยาที่นำเข้ามาในเมืองที่จำหน่ายในเมืองไทยนะครับตัวนี้
อ่าฮะ เอ่อ อ่าขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขนาดหกหุ่นนะครับท่อนำเข้าขนาดหกหุ่นนะครับผม
อืมครับครับครับ
ครับผม ส่วนขนาดน้ำออกจะมีสายทั้งหมดสองขนาดนะครับ
ครับ
ที่มากับตัวปั๊มนะครับก็จะมี สาย แปดจุดห้า มิลกับสาย สิบมิลลิเมตรครับผม
ครับครับเอ่อแล้วก็ถัดไปอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล็มพุ่มไม้เอ่อ
ครับ ใช่ครับเป็นตัวเครื่องตัดแต่งกิ่งนะครับ
อ่า
ตัดแต่งกิ่งพุ่มไม้นะครับผม
ชาดัดชาฮกเกี้ยน
อ่า ใช่ครับ
นะครับอืม
ครับผม
เอ่ออ่าถัดไปนี้ก็จะมีเป็นของจอดิน
นะครับ ครับผมเครื่องเจาะ
เครื่องจอดิน
เจาะเจาะหลุมครับ
จอดินจอหลุม
ครับใช่ครับตัวนี้สามารถ
อ่า เอาไว้
ครับ
เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้
ใช่ครับปลูกต้นไม้
เจาะเสาลงหลุม
เสา ใช่ครับลงหลุมประมาณนี้ครับ
อ่าเอ่อคุณบอยผมเห็นเมื่อกี้ที่ได้คุยกับคุณบอยส่วนหนึ่งแล้วสายของมารุยาม่าตัวนี้นี่มีความพิเศษมากกว่าสายในที่ขายในท้องตลาดทั่วไปยังไงบ้างครับ
อืมหนึ่งอ่าอ่าตัวขนาดตัวสายนะครับก็จะมีความหนาที่ซ้อนกันอยู่ที่ห้าชั้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วตัวสายของมาริมาจะมีน้ำหนักที่เบานะครับใน ในการฉีดพ่นจะไม่จะช่วยให้คนใช้งานน่ะไม่เหนื่อยล้า
อื
นะครับ
มอืมอืมครับครับครับ
ตัวนี้นะครับจะมีสองขนาดนะครับ
นิ่มกว่าสายทั่วไป
ใช่ครับจะมีขนาดอาจจะมีจะนิ่มกว่าสายทั่วไปใช่ครับ
อ่า นิ่มนิ่มนิ่มมากครับผมลองจับดูแล้วนี่ถือว่านิ่มครับ ตัวนี้ละครับตัวนี้ละครับคุณบอย
ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมครับผม
อือฮึอือฮึ
ครับผม
อ่า
อ่า ตัวเนี้ยนะครับจะเครื่องเป่าลมนะครับตัวนี้จะมีแรงแรงลมที่ สูงนะครับ
อ่าฮะ
สูงที่สุดเลยนะครับในบรรดาเครื่องเป่าลมนะครับในท้องตลาด
เอ่อสามร้อยหกสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าอ่าอ่านี่ก็คือปั๊มปั๊มรุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดของมารุยาม่าเลย
เมตรต่อชั่วโมงใช่ครับผม ใช่ครับ
ชื่อรุ่นอะไรนะฮะ
เอ็ม เอส ดี สี่หนึ่ง ครับผม
อ่าเป็นปั๊มชนเครื่องชนเพลาตรงเลย
ใช่ครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับผม
อ่า หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้
ครับผม จุดเด่นก็คือ จะสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ต้องมาคอยคำนวณตัวมูเล่
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ตัวขนาดความยาวของสายพานด้วยครับผม
เออครับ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 อันนี้ละครับนี้ละครับ
ครับผม ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปั๊มลากสายครับผม
อืมอืมเป็นตัวเล็กขนาดพกพา
นะครับ ตัวเล็กใช่ครับแบบขนาดโมบายครับตัวนี้นะครับผม
เออ เออครับผม
จะตัว standard ที่มาติดมากับตัวเครื่องเครื่องตัวนี้เลยนะครับ
อือฮึ
มันจะเป็น complete set นะครับก็คือจะมีสายขนาด ยี่สิบ เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวปืนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีสายท่อน้ำ น้ำดูดนะครับแล้วก็สายใบพัดครับตัวนี้
อืมครับครับครับ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะมีเครื่องพ่นยานะครับแล้วก็อันนี้ก็ mist blower
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหว่านปุ๋ย
เครื่องหว่านปุ๋ยครับผม
นะครับตัวนี้ก็สามารถเอ่อสั่งจากหนึ่งหกแปดเทวกุลของเราได้นะครับเครื่องตัดหญ้าก็เราก็จะมีครบลายของมารุยาม่านะครับ
ใช่ครับผม
ก็มีหลายรุ่นแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือรุ่น
อ่าใช่ครับ
ข้ออ่อน
ใช่ครับเป็นข้ออ่อนครับผม
อ่า เออครับครับ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับที่นำเข้ามานะครับ
ครับผมครับผมเออ นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราลองดูบูธถัดไปครับขอบคุณคุณบอยมากครับขอบคุณมากครับครับผมครับตอนนี้ก็ขยับมาในบูธของ ฮุสวาน่านะครับวันนี้เราก็ได้ช่างกุ้งมาเป็นเป็นเป็นช่างในการอธิบายให้เรานะครับวันนี้ฮุสวาน่านำสินค้าอะไรมาโชว์ให้กับท่านลูกค้าได้ดูบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับมาใหม่เลยครับจะเป็นรถตัดหญ้านะครับ อ่าตัวนี้สิบสามแรงนะครับอ่าการตัดจะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ
อ่าฮะสามใบพัด
ครับผม สามใบพัดครับตัวนี้ครับผม
อ่า สามใบพัดเนี่ยมันมีข้อดีแตกต่างกันในท้องตลาดยังไงบ้างครับ
อ่าตัวนี้นะครับเราสามารถยกใบตัดขึ้นได้เลย
อ่าฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
เราสามารถเปลี่ยนใบมีดนะครับ
ครับ ครับ
เปลี่ยนสายพาน
ครับ
ครับผมตัวนี้ทำความสะอาดครับจะง่ายมากครับผมง่ายมากครับ
อ่า อ่าง่ายง่ายเออครับครับ
ตัวนี้ครับผม
ฮุสวาน่าก็พื้นฐานเราก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ของสวีเดน
ครับผม สวีเดนครับใช่ครับผมครับ
สวีเดน อ่าแล้วก็จะมีรุ่นนี้เป็นรถพรวนดิน
ใช่ครับผม รถพรวนดินครับตัวนี้ที
รถพรวน
เอฟ สองสามศูนย์ครับ
เอ่อ ที เอฟสองสามศูนย์นะ
ใช่ ครับผมตัวนี้
ตัวนี้ผมก็ได้เคยเอามารีวิวให้กับ
ใช่ครับ
ท่านลูกค้าได้ได้ดูบ้างแล้วนะครับได้ดูบ้างแล้วขยับมาด้านนี้นะครับขยับมาด้านนี้มีตอนนี้เราก็วอร์มเครื่องนะครับวอร์มเครื่องให้ลูกค้าอยู่
ใช่ครับผม วอร์มเครื่องครับตัวนี้ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับส่วนอื่นก็จะมี
อ่าตัวนี้จะเป็นรถตัดหญ้าครับแบบเข็นนะครับ
อือฮึครับ
ตัวนี้ครับผมแอลซีสิบเก้าเอ
รถตัดหญ้าแบบเข็น
พี ครับผมตัวนี้ครับผมตัวนี้จะขึ้นโครงนะครับจะเป็นรูปเดียวทั้ง
อ่าฮะ อ๋อก้อนเดียวเลย
ทั้งตัวครับผม ครับผม
เออครับครับ
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ไม่เป็นสนิมนะครับ
อ่าฮะอ๋อข้อเด่นคือเรื่องสนิมนี่ปลอดภัยหายห่วงเออครับครับครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องสนิมปลอดภัยใช่ครับผมใช่ครับ ครับแล้วก็ตัวนี้จะมีถังเก็บเรียบร้อยเลย
ออกถังเก็บหญ้าเวลาตัดเสร็จแล้วเข้า
ใช่ ใช่ครับผมเข้าไป
เข้าที่เก็บได้เลย
ใช่ครับผมเข้าที่เก็บได้เลยครับ
อ๋อครับครับครับแล้วด้านหลังมีอะไรมาโชว์บ้างครับวันนี้
ครับผม ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ
เครื่องตัดหญ้าก็จะมีหนึ่งสี่สามอาร์
จะจะมีหนึ่งสี่สามใช่ครับผมแล้วก็มีหนึ่งสามหนึ่ง
ทู นะครับ
อาร์ครับ
อ่านะ
แล้วก็มีสามหนึ่งสามหนึ่ง อาร์ บีครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นยาฮุสวาน่าครับยี่สิบห้าลิตร
อ่าสามสองหนึ่ง
ใช่ครับสามสอง
อ่า S อ่าสาม S ยี่ห้าก็คือยี่ห้าลิตร
เอสเอสยี่สิบห้าครับผมใช่ครับใช่ครับผม
นะครับแล้วก็มีเลื่อยนะครับ
อ่าตัวนี้เลื่อยครับผม
อ่า
เลื่อยตัวนี้ราคาพิเศษในงานครับหกพันห้าร้อยบาท
อ่า ครับ หกพันห้าร้อยบาทฮุสวาน่าหนึ่งสองศูนย์
ใช่ครับหนึ่งสองศูนย์ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวนำเข้ามาใหม่ครับผม
อ่าหนึ่งสองศูนย์นะครับ ครับผมครับ
แล้วก็จะมี High Pressure ครับผม
แล้วก็ด้านข้าง อ่าเอาไว้สำหรับไว้อะไรครับฟังก์ชัน
อ่าตัวนี้ไว้สำหรับฉีดพื้น
ขีดพื้น
หรือว่าล้างรถนะครับตัวนี้จะสะดวกน้ำฉีดจะแรงครับ
ล้าง อ่าฮะ เอ่อ ครับผมสำหรับปั๊มน้ำในงานนี้ที่เราไม่ได้เอามาก็จะมีตัว
ใช่ อ่าตัวนี้ตัวตัวเล็กครับจะเป็นดับเบิลยู
อ่าตัวเล็ก
สี่สิบ
ดับเบิลยู สี่สิบ นี้เป็นตัวยอดนิยม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นยอดนิยมเลย
นะครับยอดนิยมนะครับ
ครับผมแล้วก็มี
W
ดับเบิลยู ห้าสิบ
ดับเบิลยู ห้าสิบ กับ ดับเบิลยู แปดสิบนี้เราเข้ามาไม่ทัน
แปดสิบ เราเข้ามาไม่ทันครับขายดีที่สุดครับผมใช่ครับขายตัวนี้
นะฮะ ขายดีขายดีมากนะครับ แล้วก็ น้ำมันของ
น้ำมันจะเป็นน้ำมันทูทีครับผม
ทูทีของของฮุสวนะของสวีเดนนะครับ
ของสวีเดนใช่ครับ จะเป็นของสวีเดนเลยครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้จะทำให้เครื่องสะอาด
อืมอืม
ครับ ยืดอายุการใช้งานของเครื่องครับผม
อ่าฮะครับ ครับ
ตัวนี้
อ่า
ใช้แล้วลูกค้าจะรู้สึกว่าใช้แล้วลื่นขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ทำงานคล่องขึ้น
อ่าไอเสียจะไม่ค่อยเยอะ
ใช่ครับผม ไอเสียจะไม่ค่อยเอ่อตัวนี้
ไม่เป็นก้อน
ไม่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 เป็นก้อนใช่ครับใช่
อ่า ไม่เป็นก้อนไม่เป็นก้อนครับผม
ใช่ครับ ตัวนี้ ครับ
แล้วแล้ววันนี้ของ Greenworks ของ
อ่าใช่ครับแล้วจะเป็นของ
เอามาโชว์อะไรบ้างครับ
อ่า Greenworks นะครับจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ จะมียี่สิบสี่โวลต์กับสี่สิบโวลต์นะครับ
ครับผม
ครับผมอ่าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวถ้าสี่สิบโวลต์นะครับแบตเตอรี่ก้อนเดียวสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลย
ครับครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยสี่สิบโวลต์นะครับเลมพุ่มสี่สิบโวลต์นะครับ
อ่าฮะ ครับ
หรือว่าจะเป็นเอ่อ เป่าเป่าฝุ่นหรือดูดก็ได้ครับเป่าใบไม้ใช่ครับ
อ่า ช่างกุ้งลอง test test อ่าข่าวว่าตัวนี้เนี่ยก็คือ
ครับผม
ตัวสี่สิบ โวลต์ตัดหญ้านี่ก็คือใหม่ล่าสุดเลย
ใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ครับผม
นะครับช่างกุ้งลอง test ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าตัวนี้นะครับเวลาเช็คการใช้งานนะครับ
อ่าเวลาเช็ค
แบตเตอรี่นะครับเวลาเช็คการใช้งานอ่าเช็คกดปุ่มเขียวนะครับแบตเตอรี่จะขึ้นเป็นรูปนะฮะ
ครับ
ครับผม อ่าตัวนี้การใช้งานนะครับ เราสามารถ ใช้ตลับ เอ็น ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น ใบ สิบสองนิ้ว
ใบทรงมะละกอ
ครับผม ใช่ครับส่งมะละกอสิบสองนิ้วได้ครับผมตัวนี้การทำงานนะครับ กดปุ่มจะมี safety นะฮะกดปุ่มค้าง ข้างๆครับ ครับผมกดปุ่มปุ๊บแล้วก็เอามือบีบนิดเดียว ครับการทำงาน
ถือว่าถือว่ารุนแรงแรงมากแรงมาก
ตัวนี้แรงใช่ครับแรงมากครับตัวนี้ครับ
ในบรรดาเครื่องตัดหญ้าที่เป็นนั้นเมืองทีไอเลยนะครับ
แบตเตอรี่ใช่ครับผมใช่ครับผมตัวนี้
แรงมากนะครับ
ใช่ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ตัวนี้เวลาการถอดเก็บนะฮะจะง่าย
อ่าฮะครับ
ครับ ตัวนี้กด แค่หมุนน็อตครับผมแล้วก็กดกดปุ่มข้างๆ
หมุน แล้วยังไงต่อ อ่า
ครับผม
ครับ
ตัวนี้กดปุ๊บถอดปั๊บ
อ๋อสลักออกเลยอ๋อ
ครับผมสามารถพกได้สะดวก
เอาไปไหนมาไหนง่ายใส่ท้ายรถเก๋งนี่สบายมากอ๋อครับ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 
ได้ครับ ใช่ครับ ได้สบายเลยครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้เวลาเอาเข้าก็เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ
อ่าปึ๊บ
ให้ล็อก
ให้ตรงล็อกหน่อย
ใช่ครับปึ๊บ
อ่าแล้วก็เข้าโอ้ง่ายมากตัวนี้น่าใช้น่าใช้
นิดเดียวใช่ครับ ง่ายมากครับผมตัวนี้แล้วก็ล็อกให้มันแน่นแค่นั้นเอง
น่าใช้อ่า ครับผม
ครับ
โอ้ตัวนี้น่าใช้มาก
ตัวนี้ครับผม
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยช่างกุ้งเราสามารถเอามาใส่กับ
อ่า ใช่ครับผม
อุปกรณ์อื่นๆได้เลย
ได้ครับผมตัวนี้เราเรากดถอดนิดเดียวครับนิดเดียวก็ออกแล้วครับผม
นะฮะ อ่าอ่า แต่แต่ที่ที่ลูกค้าเห็นอ่ารอยเย็นๆเนี่ยลูกค้าก็คือมันเป็น
เอ่ออันนี้ไป
demo
ใช่ครับเป็น demo เอาไปทดสอบให้ลูกค้าใช่ครับผม
อ่า เราเอาไว้ให้ลูกค้าลองนะครับ ก็คือ
ตัวนี้เวลาใส่ก็ตรงล็อก นะครับ
ครับ
เวลาตัวเอ่อตัวนี้จะเป็นเรือนพุ่มนะครับสี่สิบโวลต์ครับ
อืม
การใช้งาน
อ่า
ครับจะแรงครับสามารถหมุนซ้ายขวาได้
อ่าปรับปรับได้ปรับทิศทางได้
ปรับใช่ครับปรับที่เราจะตัด
อ่าครับผม
ใช่ครับ ซ้ายขวาครับ
หมุนซ้ายขวาได้
ใช่ครับผม
อ่าฮะครับ ครับ อ่าช่างกุ้งรบกวนโชว์เลื่อยหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับผม
เลื่อย
ครับ ตัวนี้จะมี
อ่า
safety นะครับ เรากดครั้งเดียวครับผม ตัวนี้กดปุ๊บ
อ่า
ครับจะแรงมากตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้จะมี safety นะครับ
อ่าฮะ
พอเรากดดันออกปุ๊บ เลื่อยจะหยุด
หยุดเลยอ่า
ใช่ครับผม ตัวนี้มี safety
ครับครับครับอืม
ใช่ครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเอาใช้กลับมาก็ดึงกลับมา
ครับ
ครับ แล้วก็กดใช้ต่อ
อืม อ่าเราเอาเลื่อยต้นไม้มหาลัยเลยได้ไหม
ใช่ครับ อ๋อไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนจับครับใช่ครับ
อ๋อไม่ได้นะ อ๋อนะ
ตัวนี้
โอเคโอเค
ครับผม
เป่าลมช่างกุ้งโชว์เป่าลมให้หน่อยได้ไหมโชว์เป่าลม
ครับ ได้ครับผม อ่า ตัวเป่าลมนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ สามารถทั้งเป่า เป่า เป่าใบไม้ได้หรือว่าดูดเก็บได้ครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ตัวนี้จะมี ท่อมาให้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวเก็บ
ช่างกุ้งผมถามนิดหนึ่ง
ครับ
Greenwork เนี่ยเป็นสินค้าของประเทศอะไรครับ
ของอเมริกาครับผม
ของอเมริกานะฮะ
ใช่ครับที่อเมริกาใช้ใช้ใช้เยอะมากครับ
อ่าจะเป็นแบรนด์ที่ติดในอเมริกา
ตัวนี้ เอ่อติดติดในอเมริกาครับตัวนี้ครับ
อืมครับ แล้วประเทศไทยเอามาขายทำไมอ่ะติดในอเมริกา
อ๋อ ตัวนี้อยากให้คนไทยได้ใช้ครับ
อ๋อโอเคนะฮะโอเค
ใช่ครับผม ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นทางเลือกทางเลือกใหม่นะครับ
อ่าฮะ
ครับผม
เออครับครับเดี๋ยวลองดูลองลองชมช่างกุ้งใช้
ใช่ครับ ครับผม
ใช้ตัวเป่าลมตัวนี้ดู
อันนี้เป่าลมนะครับ กด ปึ๊บ ครับผม
อ่า
พร้อมใช้งานแต่ตัวนี้จะมีอยู่แล้วหกระดับนะครับ เราสามารถเร่งได้ เห็นไหม ตัวนี้ครับ เราสามารถ speed ได้ตัวนี้กดนิดเดียว
อ๋อ สามารถเร่งลมได้
ครับ
ลมแรงมากลมแรงมากรบกวนเป่าเป่า อ่า เป่าใบเป่าใบหน่อยได้ไหมฮะ อ่าโอเคโอเคแรงจริงแรงจริง โอเค แล้วก็ ส่วนอื่นๆ ก
ครับผม
็
แล้วก็จะมีโพซอนะครับ
โพ
สามารถตัดกิ่งได้ถึงสูงถึงสามเมตรครับจะเป็นตัวนี้
อ่า โพซอก็คือเลื่อยกิ่งสูง
เลื่อยกิ่งสูงใช่ครับตัวนี้จะจะขายดีสุดครับ
อ่าเลื่อยกิ่งสูง อ่าอ่าอ่า
ตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกัน
เออ
ก้อนเดิม
ก้อนเดิมมาใส่โพซอได้เลยอาชักกุ้งลอง
ใช่ครับใช่ครับผม ใช่ครับ
test ได้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับผม
อ่า
ครับ
เอ๊บตัวนี้ครับเวลาใส่
อ่า
หมุนหมุนให้แน่นนะครับ ตัวนี้ ครับเวลาตัด
อ่า แล้วก็เอาไปสูงได้เลย
อ่า ครับผม ขึ้นได้เลยครับ ตัดได้เลย
นะฮะพอพอพอครับพอครับพอครับเดี๋ยวมาอะไรจะจับเราติดคุกเอานะครับช่างกุ้ง
ใช่ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณช่างกุ้งมากครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมครับ
ก็นี่ก็บูธของฮุสซาน่ากับกรีนเวิร์กนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินไปดูของ ซีฟานะครับซีฟาอาโนนะครับบูธของซีฟาอาโนกันต่อนะครับ